อ่ะ มื้อนี้สิพาแม่ลำไยย่างทงเด้อค่ะย่างเที่ยวเนาะ เที่ยวอ้อมบ้านเฮาจุเลย อ่ะเที่ยวนะคะเด้อไปเที่ยวไปเบิ่งสวนเนาะ ไปเบิ่งสวน
โอ้ย
พาแม่ลำไยเฮาย่าง ออกกำลังกายยามเช้าๆจ้ะ
กำลังขายกล้วยนี่เกี้ยงหนึ่งครับ
หมอ
กำลังขายกล้วยนี่เกี้ยงหนึ่ง ไปพูดเยี่ยมที่มันรถ
อ่ะ
เสีย
ย่างทั้งพี่ทั้งน้องเด้อค่ะมื้อนี้ไปเที่ยว
คนนึกไป
พาออกกำลังกายเนาะค่ะพาออกพาแม่ พาแม่พังลำไยย่างออกกำลังกายเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าสร้างท้องนี่อย่างหน่อยๆต้องออกกำลังกาย มื้อละเทื่อนะคะแต่ซุมื้อเพิ่นออกกำลังกายแม่แขกอะ บ่เคยถ่ายมาให้แม่ๆได้เบิ่งกันเด้อค่ะ ย่างทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ พาแม่พังลำไยเฮาย่างเด้อค่ะมื้อนี้ พาน้องน้องลำไยกับหนุ่มรีซอร์นะคะ เดินออกกำลังกายช่วงเช้าๆเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อาบน้ำแล้วก็ย่างออกกำลังกายธรรมดาแม่แขกอะ พาย่างสู่เช้าล่ะค่ะให้ควานเพิ่นพาย่าง แต่ก็บ่ถ่ายบ่ได้ถ่ายมาให้แม่ๆได้เบิ่งกัน มื้อนี้ก็เลย มาอัปเดต ถ่ายให้ผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งแม่พังลำไยกับหนุ่มหน่อยรีซอ รีซอมาอยู่ข้างหลังเด้อค่ะเด้อรีซออยู่ข้างหลังเนาะ แม่แขพามายาง ออกกำลังกายเพราะว่าสร้างท้องต้องออกกำลังกายเนาะ ไอ้หูจู้นี่ เยอะหูจู้ พาสร้างท้องมาออกกำลังกายเพื่อสิได้คลอด ง่ายๆเด้อค่ะเด้อ อ่ะย่างมาทั้งผีทั้งน้องเนาะ เดี๋ยวก็ฮอดสวนแล้วล่ะค่ะ ที่หม่องรีซอพักเนาะ วังหนึ่งบ่ได้ให้รีซอถ่าอยู่นี่เด้อค่ะ บ่ได้ให้น้องรีซอเพิ่นถ่าอยู่นี่เนาะ นี่ก็สิเข้าเขตสวนเฮาแล้วเด้อค่ะ เข้าเขตหม่องที่รีซอเพิ่นพักเนาะหม่องบ้านรีซอ ก็บ่ไกลเด้อค่ะ แต่ว่าการย่างก็อยากช้าแหน่จักหน่อยเนาะ มานำกันสองโตพี่น้องเด้อค่ะย่างมานำกัน แต่ก็รี ลำไยอยู่ก่อนเนาะ นี่ก็เด้อค่ะ เขาอีกเขต สวนเขตบ้านรีซอร์เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะหญ้าที่แม่แขปลูกไว้เนาะค่ะสองไร่ สองไร่นะคะ ที่จะให้หนุ่มน้อยกับแม่พังได้กินเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปอัปเดต นี่เด้อค่ะ อ่ะ นี่เป้าปล่อยจ้าบนนี้เลยนี่ก็อันนี้นี่ จ้าบนนี้ถึงเบื่อกล่ำเลย นี่เด้อค่ะแปลงหญ้าที่แม่แขบอกว่าปลูกสองไร่ นี่เด้อค่ะ ที่ว่าปลูกสองไร่เพื่อให้แม่ลำไยกับ ลีซอเพิ่นได้กินแต่ว่าก็ตัดไปแล้วล่ะกำลังขึ้นใหม่เด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะกำลังขึ้นใหม่ อีกจักเดือนกลัวๆก็คือสิตัดได้นะคะแต่ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่มันกินบ่ได้ เน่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 จ้ากระลองส่องยี่เป้า จ้าสมเน่าจ้ากระลองส่องไอ้จ้าจ้ามุมเน่เลยถ่ายจ้า จ้ากระลองส่อง ปลอเลยจ้ากระลองส่องเน่เออ เออปลอเลยอะ มาเบิ่งเด้อมื้อนี้
ช่วยช่วยกัน แล้วมองตู้ไอ้นั่นแหละ
อ่ะเด้อค่ะอ่ะกินใบไผ่เนาะกินหญ้ากินใบไผ่ไปจ้าเออส้มไม้กล้อง
ไม่ยากได้
บ่บ่มันก็ไอ้มังปลอให้นึกว่าสักเกละเน่ลองส่องละนี่เป่า กี้ละนี่ติดจันมังจีเกาะโดนานานากี
เฮ้ย
ฟังภาษาสวยไปนำเด้อค่ะ
รู้ไหม โอ้ยอยากย่ามก็ไปเนาะ
เลยเลย
รอเลยรอเลยรอรอรอมามามา
เออันนี้ละตะเกาะเกาะโอ้ย
กูอ๋อเอาสิ่งเปลืองงานเกิดอะแน่
กี่กี่มองเซอร์อันนี้นะนี่นี่มองเซอร์
ไอ้กูไอ้กูอ่ะเฮ้ย
มงเฮามง เฮา
รอกูอยู่ไปทางกองละเด้อ
ไอ้กูครับกูว่าหนาวะ
ว่าแล้วก็มันมาเกาะลงได้เด้อกองกองไอ้กองเกาะกะใจกูเลยเกาะที่อยู่เออกูเลยเกาะ
เน่เน่เน่เกาะเกาะจุเซอร์เน่ไหมเกาะ มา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 ลองส่องนี่มงลองส่องลองส่องนี่ไหมจ้าลองส่องมง
เออ
โอ้มองมองไงเนี่ย
เออไปยากกู
อ่ะ พามายางออกกำลังกายเด้อค่ะเด้อแม่แค่ยางออกกำลังกายเนาะ พายางออกจากบ้านมาอันนั้นก็เป็นบ้านของรีซอร์อันนี้ก็เป็น แปลงหญ้าเด้อค่ะอ่ะ
มันดียากหมด
เบิ่ง ไอไอบนจ้าเขามองอยู่เปล่า
จ้าเออ
เอาไปจ้า
จ้านั่งวิ่งแก้ก้นเจ็บเด้อเบิ่งนึกก้อย
ไปขัดไปกินเถอะ เนี่ย กินหน่อยเดี๋ยว
ยางออกกำลังกายเด้อค่ะแม่แม่เนาะ ยางออกกำลังกายเด้อค่ะกลางอะไรกันมากลางอ่ะ พามายางออกกำลังกายจักน้อยแม่แขกก็สิได้กลับ ยางกลับ มองพัก มองอยู่มองเศร้า
โอ้ ไอ้เยี่ยเยี่ยมช่วยไง โอ้ย
ปลักกลอยมองเอ็กโซจุนึงปลักกลอยมองยะตาโซ ไอ้ประกาศโซกว่าไป
โอ้ยเว้ย คอยคอยแก้ขึ้นได้ฮะคอยคือเนาะ
น่ะ
คอยคือคอย
โอ้ย
คอยแก้ก่อนให้ คอย
เอ้า
โอ้ย
เฮาเฮาเฮามองเฮา
คอยคือเนาะก็บนบนลองได้เลยก็เอาได้มา
กลัวไหม
ฮ่าฮ่า
ผมไม่กลัวดิ
น้องมันเกี่ยวอะไร มาแกให้เกาะทางกลางนี่เออ
ปลาปลากลอยนะเตี้ยจูนึงปลากลอยปลาเปลเน่าเพื่อคือหยงนะ
ก็เยี่ยมไปนั่นเต้นะโก้จะน่าเด้อแกจึงออกกำลังกายแล้วจะมาสบายได้มีหน้าสบาย
นี่ไม่เว้าแม่เลยไม่ไปคือดิ่งเว้า
เรือดูเรือผิดเนี่ยนะมองโหเลย
อ่ะมือเกลียวย่องอ่ะแป๊บหนึ่งก่อนเด้อค่ะ พักมาออกกำลังกายคลิปนี้แม่แขกอ่ะอ่ะรีซอขอเสียงหน่อยครับ
เอาคือบนเสียงเลยเสียงครับ
อ่ะขอเสียงหน่อยค่ะ อ่ะ
เสียง